ว่า รู้ไหมล่ะสัว สวัสดีน้องโอเดตค่ะ มาโอเดตกินข้าว สวัสดีเนติพงศ์ค่ะ อีฮาไปเดาหน้าหานมาว่าหันเนี่ย กูเมื่อยหลายกูเลยมานอนกูเมื่อยแห้ง เมื่อย คอยเหลือใจเอื้อย เป็นหยังล่ะล่ะเป็นหยังล่ะเฮ้อพง เหลือใจหยังหัวโปกว่ามากติลูก คือจังใด เขาเจ้าเขาอันมาจัดอัน สร้างอัน สร้างโรงเรียน โอ้ยบ่บ่ถือเลขกะย้อนมึงนี่ล่ะ อีห่าเอ้ย กูออกจะสวยจะงาม มึงว่าหม้องใดกูบ่สวยอีห่า อีห่าสุบตับมึง สวัสดีคาร์ดคาร์ดนะคะ อืม ไปเต้นมามาหันเมื่อยไหล จังไหนกินข้าวเขาสิหลุดเนาะ แต่งหน้าไปอันเบิ่งหมอลำบ่แม่นเบิ่งหมอลำดอก คอนเสิร์ตอันบักแตงโมซั่นเด้ แล้วแต่งหน้าไปแบบนี้ล่ะ คนหัวแตกแซวๆอยู่ห่ามันนี่ แต่งหน้าไป เขาว่าข้อยลุกออกสาวพะนะ มาลุกกูแหน่เปียง มันหยังอีกพะนะก็คนนั่นแหละ คือเบปากกินข้าวอยู่ตลอดนี่ล่ะ ว่าไปแล้วเจ้าก็ได้มีกอดพี่บ้า ก็เห็นว่าแต่งหน้ากินข้าว แต่งหน้ากินข้าวมาอัน คนมาเบิ่งดีดี จักเล่นมีมันจะได้ดนตรีก็บ่ม่วนโอ้ยข้อยอยากเมือนอนกูสูน ดนตรีก็บ่ม่วนบ่เงียน เครื่องเสียงก็ผีบ้า วันที่สองอันเขาเจ้าเขาอันสิมาเล่นอยู่หมอลำแต่ว่าสิไปเต้นหมอลำดีกว่า ขนาดบ่ม่วนเต้นจะว่ากูเมื่อยงง คือบ่อัดคลิปปิ้นลังกามาเบิ่งแหน่บ่นะ บ่มีคนถ่ายให้ซั้นเด้ พู้น อันคอนเสิร์ตบักแตงโมมาซั้นดอกว่า เพิ่นคือเห็นว่าเขาเย้ยห่าขวามึงเอ้ย เต้นจะว่าเมียสิได้อาบน้ำจักหน่อยอยู่เนี่ย ลำเรื่องหยังนี่พะนะ ขาแล้วเผาค่ะสวัสดีน้องเบียร์ค่ะ สวัสดีคุณแม่คุณแม่แตนค่ะ นี่มันไผเป็นหยัง สวัสดีแม่แตนนะคะ กับคนนั่นล่ะค่ะ สวัสดีหยัง เล่นน้ำเนพะนะจ้าเล่นน้ำเด้อจ้าเล่นน้ำเด้อจ้าบ่ตอดบ่กัดค่ะ ฉีดยากันบ่ล่ะค่ะ มื้อแม่เด้อกินข้าวเด้อ แต่ว่าเมื่อกีตาร์รอรอ สะอ่อน ว่าจะเอาติ๊บไปให้เขาหรือว่าให้ซ้ำ ออกมาก่อน คิดฮอดจ้าแม่คิดฮอดคือกันจ้า เดี๋ยวสิทักไปหาเด้อ หลานบ่ค่อยได้ทักหา เดี๋ยวเดี๋ยวหลานสิทักไปหาเด้อแม่เด้อ จะได้กะความคิดฮอดก็บ่ลืมแม่คือเก่าล่ะเด้อ แม่ก็ดูแลสุขภาพไปเด้อแม่แตนเด้อดูแลสุขภาพเด้อ เป็นห่วงเด้อจ้าเด้อ มันบ่หนาวติบักแหล่พะนะ หนาวอยู่หนาวอยู่แต่ว่ามันมันบ่หนาวปานใด อากาศมันพอดีอยู่ บักแหล่พะนะไม่ใช่เกณฑ์สูเอิ้นกูเอิ้นข้อยก็ได้ จ้าคุณคุณพี่เก กินดึกแท้ลูกอันหัวก็มาจากอันหมอลำตัวแม่ อันบ่แม่นหมอลำดอกคอนเสิร์ตบักแตงโม ร้องคอนเสิร์ตก็เป็นคาราบาวห้าหมกมานี่ บ่หนาวตีทำมึงเลยหนาวอยู่หนาวอยู่นอนข้างหลังแม่ บ่ได้ไปฝาก อดซะก่อนเด้อโควิดแล้วจั่งสิเอาไปฝากเด้อยายเก๋เด้อ ตุ่มเออคือจั่งอีนางนาคเดี๋ยวนะเนาะเอื้อยเนาะ อุ่นคอนเสิร์ตพะนะ บ่ม่วนก็บ่ม่วนห่าหมกวะนี่ หมู่เจ้าหัวข้อยเฮ็ดหยัง แม่นสิเมือแล้วบ่สู ผู้ใดสูมากดหัวให้กูนี่สู ข้อยเป็นตาอยากหัวอยู่บ่พี่น้อง เอามาสูบเด้อเด้อจ้าจ้า เดี๋ยวจะไปส่งเด้อ สวัสดีแคลเซียมคาร์บอเนตค่ะ เดี๋ยวจะไปส่งเด้ออัน ยายเก เดี๋ยวโควิดเซาก่อนเดี๋ยวไปส่งเด้อไอ้เด้อ คนหัวแตกแซวแซวอยู่ แต่ว่าเมื่อกีตาร์หล่อหล่ออีหลี ป๊าด ขนกีตาร์แล่แมว <laughs> เป็นหยัง สวัสดีพี่โอเว่นยิ้มหวานค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่กระลอบค่ะ สวัสดีสัตวัฒน์ค่ะ มึงจะมาเบิ่งผีบาทเตี่ย แต่งไปใส่นั่งน้อย ไปเต้นหัวกะมาซะเดมากินข้าวแล้วก็สิอาบน้ำก็สินอนซะเด ว่าเป็นหมู่ข่อยแหน่หมู่เจ้าอย่าหนีปาข่อยหลาย ข่อยเชียร์เจ้าเด้ออันใด ก็ได้พะนะ เอาเชียร์ฉันเฮ็ดหยังฉันบ่ได้แข่งกีฬา ได้หยังกินพะนะ ได้ป่นปลาทูได้อั่นปิ้งปลาทูได้ปลาเผา ได้ผักลวกค่ะ มาเป็นตาย้านไปหน้าแท้พะนะอืมจึงล่ะคือว่าเขาจั่งซั้น ที่ล่ะก็ว่าไปเนาะ แซ่บอยู่ สวัสดีฮอบบีทนะคะ หมอลำกับม่วนโอ้ยจะเป็นบ่ม่วนคัก หนีก่อนดอกไปโลตัสหิวหิวพะนะจ้าเอื้อย ดูแลสุขภาพนำเด้อเอื้อยเก๋เด้อคิดฮอดเป็นห่วง ผู้ใดมากดหัวคักหัวแหน่แท้ สวัสดีภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกสวัสดีพี่เปียวค่ะ โอ้ยหีแม่มึงกูตกใจเฮ้ยกูตกใจรถ สวัสดีบักปื้มนะคะ จำยังล่ะ ป่นปลาทูจ้า อิ่มอ่ะ เอาคลิปนี้พอไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ไลฟ์สดหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่เปียวเด้อ มีโอกาสจะมาไลฟ์สดให้เบิ่งใหม่เด้อ บ๊ายบายค่ะ